สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางมัดรวม 5 ลาวนะคะ ก็คือลาวสตาร์ ลาวสตาร์ VIP ลาว VIP ลาวสามัคคี แล้วก็ลาวสามัคคี VIP มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมเรามาดูผลสรุปของวันที่ 26 กันก่อนเนาะ วันที่ 26 นะคะ ลาวสตาร์ออก 694 ล่าง 64 นะคะ 94 แอดมานะคะพี่น้องจ๋า94 มาเนาะตารางกำลังวัน 9 ก็มานะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะฟันที่ 9 นะคะ ส่วนล่าง 64 เนาะ64 มีใครได้กลับหัวไหมเนาะ9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ 6 ตารางแอดก็มาเนาะตัวอื่นแอดกลับไว้ให้ตัวที่เน้น แต่ตัวนี้แอดไม่ได้เน้นก็เลยไม่ได้กลับให้เนาะอันนี้ก็หลุดไปนะคะ ส่วนลาว VIP นะคะลาว VIP 886 86 มาตารางกำลังวันนะคะ86 แล้วก็มาตัวที่แอดกลับหัวไว้ให้เนาะสำหรับ 86 นะคะ ส่วนล่าง 08 นะคะ 08 แอดก็ไม่มีเนาะวันนี้หลุดไปนะคะ ส่วนลาวสามัคคีนะคะ 338 นะคะ 3883 มาตารางกำลังวันนะคะ แล้วก็มีตัวกลับเนาะที่แอด ลงชุดกันนะคะ เข้าไปตัวกลับเนาะส่วนล่าง 03 แอดก็หลุดไปนะคะ ลาวสามัคคี VIP 794 94 มา 2 เด้งนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่าง 17 หลุดไปเนาะ ตารางกำลังวัน 1 เรามานะคะ สำหรับลาวสตาร์ VIP โอ้ยพี่น้องจ๋า เบิ้ลทั้งนั้นเลย แอดก็หลุดไปเนาะเบิ้ลแอดมีแค่ 99 นะคะ2แอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC เด้อวันนี้ 2 ไม่มานะคะ ตัวเจาะเข้าไป 4 คู่นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าไป 4 คู่เนาะเกือบแตก 5 ลาวนะคะ หลุดลาวสตาร์ VIP เนาะพี่น้องจ๋าก็ตามใหม่เนาะพี่น้องจ๋าก็ฝากติดตามแนวทาง ของวันที่ 27 กันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนอื่นเรามาดูตารางกำลังวันกันเนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตารางกำลังวันแอดก็จะมี2เนาะมี7มี8นะคะ3 0 5ถ้าใครอยากได้3ตัวสามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะวิ่งรูดที่3กับ8 3กับ8ฟันที่8นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ มาดูกันเนาะ3ก็จะมี30 36 37 39เนาะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะสามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ แอดก็คัดออกมาเป็นบางตัวนะคะ80 82 84นะคะ87เดี๋ยวเรามาดูชุดกันนะคะสำหรับแนวทางในวันนี้ ชุดกันแอดก็จะมี91 29 35 70นะคะอย่าลืมนะคะถ้าใครชอบ3ตัวสามารถจับในตารางกำลังวันได้เนาะ ส่วนการเบิ้ลวันนี้นะคะการเบิ้ลแอดมี22นะคะ การเบิ้ลไปที่22เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอด จับคู่ให้ไอตัวที่เน้นให้นะคะตัวที่แอดชอบเนาะที่ทำออกมาแล้ว ตรงกันหลายคู่นะคะหลายตัวเนาะ สำหรับตัวที่แอดชอบสำหรับ3นะคะก็คือ30 36 39นะคะ ส่วน8เนาะ82 84ส่วนชุดกันนะคะก็คือ91กับ29นะคะ ถ้าใครชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมกลับหัวนะคะ อันนี้36 39แอดมีแล้วอันนี้ก็เป็น61กับ26ด้วยนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋านำไปพิจารณาดูก่อนนะคะถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะแนวทางแอดมีเข้ามีหลุดนะคะก่อนออกไปแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า ใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ